โครงการส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ด้านเทคโนโลยีวิศวกรรม และปัญญาประดิษฐ์ Engineering and Artificial Intelligence Program สำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย การเรียนรายวิชาพื้นฐานจะเหมือนกับแผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เหมือนกับแผนการเรียนทั่วไป การเรียนรายวิชาเพิ่มเติมจะเน้นรายวิชาทางด้าน เทคโนโลยีวิศวกรรมและปัญญาประดิษฐ์ อาทิ วิชาฟิสิกส์สำหรับวิศวกรรม เคมีสำหรับวิศวกรรม วิชาอิเล็กทรอนิกส์ การออกแบบและการขึ้นรูปชิ้นงานด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ฝึกปฏิบัติการการใช้งานเครื่องพิมพ์สามมิติการใช้เครื่องตัดเลเซอร์ การใช้งานเครื่อง ซี เอ็น ซี การใช้งานบอร์ดสมองกลฝังตัวในระบบอัตโนมัติ ระบบ Internet of Things การเรียนรู้ของเครื่อง การใช้งานปัญญาประดิษฐ์เพื่อสร้างนวัตกรรมเพื่อชุมชน นักเรียนที่จบการศึกษาในโครงการนี้สามารถเข้าศึกษาต่อในสาขาวิศวกรรม จากมหาวิทยาลัยชั้นนำ เช่น สาขาวิศวกรรมการผลิต สาขาวิศวกรรมเคมี สาขาวิศวกรรมโยธา สาขาวิศวกรรมเครื่องกล สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า หรือวิศวกรรมสาขาอื่นๆได้ นอกจากนั้นนักเรียนที่จบการศึกษาในโครงการนี้ยังสามารถสอบเข้าเรียนต่อในคณะแพทยศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ ที่เปิดในโรงเรียนทั่วไป สิ่งที่นักเรียนจะได้รับในการเข้าเรียนโครงการนี้คือการปฐมนิเทศ ปรับพื้นฐาน และรับเสื้อช็อปในการฝึกปฏิบัติการด้านวิศวกรรม และปัญญาประดิษฐ์ ค่ายพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีวิศวกรรม และปัญญาประดิษฐ์ ศึกษาดูงานด้านเทคโนโลยีวิศวกรรม และปัญญาประดิษฐ์จากมหาวิทยาลัยชั้นนำและบริษัทชั้นนำของประเทศ เรียนเสริมทักษะทางวิชาการในคาบที่ เก้า ในวันจันทร์ของวันศุกร์เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรม และปัญญาประดิษฐ์ในเวทีระดับชาติและระดับนานาชาติ คุณสมบัติของนักเรียนที่ต้องการสมัครในโครงการมีดังนี้ มีผลการเรียนตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม จำนวน ห้า ภาคเรียนไม่ต่ำกว่า สองจุดเจ็ดห้า มีผลการเรียนในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตั้งแต่ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปค่าบำรุงการศึกษาปีละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท มาร่วมฝากอนาคตไว้กับเรา
นี่คือนาทีที่หยาดเหงื่อ ความกดดัน และความมุ่งมั่น หลอมรวมเป็นรอยยิ้ม
Thailand.
และคราบน้ำตาแห่งความ ยินดี
And we're going to congrats
จากผู้ร่วม แข่งขันกว่าสามร้อยยี่สิบคน
Diolito D. Thailand
สามสิบ ประเทศ
to
กระทรวงแรงงาน
Thailand.
โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
And the gold medal
จัดส่ง เยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันฝีมือแรงงานเอเชียครั้งที่สาม
goes to, to Thailand.
และได้ผลลัพธ์ที่น่าภูมิใจดังนี้ เหรียญทองจำนวน สาม เหรียญได้แก่ หนึ่ง นายปิยังกูล มารัศมี และนายธีรพัฒน์ เตชะชมภูเวศ สาขาเมคคาทรอนิกส์ พร้อมเหรียญรางวัล Best of Nation
สวัสดีนะครับ น้องๆทุกคน พี่ชื่อพีทนายปีกุมรัศมี เคยเป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนกำลาไสยของเรา แล้วก็เคยอยู่ที่ชมรมหุ่นยนต์หรือว่าศูนย์เรียวของเราในปัจจุบันนะครับผม พี่ก็เพิ่งจบการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาแมคคาทรอนิกส์ครับผม ปัจจุบันพี่กำลังเก็บตัวแข่งเป็นเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ ในสาขาแมคคาทรอนิกส์เพื่อแข่งในรายการ World Skill เซี่ยงไฮ้ในเดือนกันยายนนี้นะครับผม จากที่ผ่านมาเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับผม พี่ก็ได้เข้าร่วมการแข่ง World Skill อาเซียนที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ก็ได้รับรางวัลเหรียญทองมา แล้วก็เมื่อเดือนพฤศจิกายนเมื่อกี้นะครับ พี่ก็ได้เข้าร่วมในรายการ World Skill Asia นะครับผม ก็ได้เข้าร่วมในสาขาแมคคาทรอนิกส์เหมือนกันนะครับผม ได้รับรางวัลเหรียญทองพร้อมกับเหรียญ Best of Nation กลับมา ก็อยากเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับผมเข้ามาเรียนในห้องเรียนพิเศษ วิศวกรรมและปัญญาประดิษฐ์ของเราเนาะ เพราะว่าพี่คิดว่านะครับการที่เราได้เตรียมความพร้อม หรือว่ามีพื้นฐานในด้านทฤษฎีก็ตาม หรือว่าในด้านปฏิบัติก็ตามนะครับผมให้ลงมือทำจริงนะครับผมพี่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่ปอตรีเนาะ เพราะว่าจากที่ประสบการณ์พี่ก็ได้พื้นฐานจากตรงนั้นมา แล้วก็มาต่อยอดค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านโปรเจกต์ก็ตาม หรือว่าตอนนี้เป็นการแข่งขันตัวแข่งขันนะครับผมพื้นฐานของพี่ก็มาจากตรงนั้นหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีคิดหรือว่าด้านทฤษฎีต่างๆ หรือว่าการเขียนโปรแกรมเนาะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมก็คิดว่าเป็นช่องทางการเตรียมความพร้อมที่ดีมากๆนะครับผมเชิญชวนน้องๆเข้ามาเรียนกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวเมฆขลาวุ่นบำรุงนะคะ ปัจจุบันพี่กำลังศึกษาอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ค่ะ โดยส่วนตัวพี่เองนะคะ พี่เข้ารอบ portfolio หรือว่ารอบหนึ่งของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในคณะวิศวกรรมศาสตร์นั่นเองค่ะ วันนี้พี่ก็เลยอยากที่จะมาเล่าให้น้องๆฟังว่าทำยังไงพี่ถึงเข้าโครงการนี้ของจุฬาลงกรณ์ได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ รอบ portfolio เนี่ยเป็นรอบที่ใช้ผลงานที่เราสะสมมาเพื่อยื่น portfolio ให้ทางคณะกรรมการดู แล้วก็รับคัดเลือกเข้าไปเป็นนิสิตเพื่อศึกษาต่อค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่ก็เลยอยากที่จะมาแนะนำโครงการ EAIP ของโรงเรียนกมลาไสยด้วยเลย เพราะพี่รู้สึกว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่อยากศึกษาต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ พี่รู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เปิดพื้นที่ให้ทุกคนนะคะ ได้ลองลงมือทำโปรเจกต์จริงๆ แล้วก็ได้ลองออกไปแข่งขันข้างนอก เพื่อพัฒนา skill ตัวเอง จากการได้ไปเรียนรู้จากทีมอื่นด้วย แล้วก็มีโปรเจกต์ในมือของตัวเองด้วยค่ะ พี่รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่สำหรับเรียนรู้แล้วก็ฝึกทักษะอย่างเช่น critical thinking problem solving ค่ะ ซึ่งพี่รู้สึกว่าทักษะพวกนี้มันค่อนข้างจำเป็นมากๆในการเรียนวิศวกรรมศาสตร์ต่อในระดับมหาวิทยาลัย พี่ก็เลยรู้สึกว่าการที่น้องๆได้เข้าไปเรียนโครงการนี้เนี่ย มันจะส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยได้ เรียนรู้แล้วก็คุ้นเคยกับทักษะที่ควรที่จะมีในคณะวิศวกรรมศาสตร์ เพราะว่าเมื่อเราแบบจบม หก มาแล้วเนี่ย อย่างตัวพี่ค่ะ ตอนหลังจากที่พี่จบม หก แล้ว แล้วก็มาเข้าในระดับมหาวิทยาลัย พี่ก็รู้สึกว่า อย่างเช่นวิชา coding ที่พี่เคยได้เรียนที่โรงเรียนกมลาไสยค่ะ อ่า พี่ก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ แล้วก็สามารถแบบพัฒนาและต่อยอดไปได้อีกเรื่อยๆ พี่รู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆสำหรับคนที่อ่าอยากเข้าในสายงานวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นพื้นที่น้องๆ ได้ลงมือทำจริงๆ ได้เรียนรู้จริงๆ ค่ะ ก็อยากให้น้องๆ คนที่กำลังมองหาโครงการที่จะช่วยเพิ่มประสบการณ์ แล้วก็เปิดมุมมองการเรียนรู้ใหม่ๆนะคะ โครงการ EAIP ก็ถือเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่อ่าสนใจในด้านสายงานนี้ค่ะ ก็อยากเชิญชวนน้องๆ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ อยากเข้าโครงการแบบมปลายก็ลองมองโครงการนี้แบบว่าอาจจะเป็นหนึ่งก้าวเล็กๆที่ช่วยต่อยอดน้องๆในอนาคตได้มากกว่าที่คิดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเตยนะคะศศิพิมพ์เมือนกระโทกค่ะ ก็พี่เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนกำลาไสยนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ พี่เพิ่งเรียนจบจากเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คณะเทคโนโลยีนวัตกรรมบูรณาการ หรือสาขาวิศวกรรมระบบการผลิตค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ พี่ก็มีโครงการดีๆ มาแนะนำสำหรับน้องๆที่กำลังจะขึ้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ นั่นก็คือโครงการห้องเรียนพิเศษวิศวกรรมและปัญญาประดิษฐ์โรงเรียนกำลาไสยนั่นเองค่ะ ซึ่งในห้องเรียนนี้นะคะ น้องๆก็จะได้เรียนรู้ทั้งในด้านทฤษฎีปฏิบัติในเชิงวิศวกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปูพื้นฐานเพื่อที่จะไปเข้าเรียนในระดับอุดมศึกษา หรือจะเป็นในด้านปฏิบัติก็คือน้องจะได้ลงมือปฏิบัติจริง แล้วก็สะสมผลงานเพื่อที่จะไปยื่นในรอบแรกของการเข้ามหาลัย อย่างตอนปีพี่ ปีพี่ยังไม่ได้มีเป็นห้องเรียนอย่างนี้เนาะ ของพี่ก็จะได้เรียนเป็นรายวิชาที่ได้เรียนโปรแกรมนึง ซึ่งก็คือ CiRA Core ซึ่งโปรแกรม CiRA Core เนี่ย ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งในการเรียน แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมจริงได้ด้วย ซึ่งพอพี่ขึ้นป.ตรีมา พี่ก็ได้มีโอกาสใช้ CiRA Core อีกครั้ง นั่นก็เป็นข้อดีที่พี่มีโอกาสได้เรียนตอนมัธยม ทำให้พี่มีพื้นฐาน แล้วพี่ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าสามารถเอาไป adapt ใช้ได้ต่อ แล้วทีเนี้ยพี่ก็ใช้โปรแกรมนี้นี่แหละในการที่แบบว่าทำโปรเจกต์จบตอนที่พี่เรียนป.ตรี ซึ่งพอพี่เรียนจบแล้ว พี่ก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาทำงานใน Sierra Robotics นั่นก็คือเป็นบริษัทของ CiRA Core นั่นเอง ก็คือเป็น Support Engineer อยู่ตอนนี้ ค่ะ ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจในด้านวิศวกรรม ไม่ว่าจะเป็นสาขาใดก็ตาม ก็สามารถมาสมัครเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ วิศวกรรมและปัญญาประดิษฐ์โรงเรียนกำลาไสยได้ ก็น่าจะช่วยน้องๆเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้าในอุดมศึกษาในอนาคตได้ ก็มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีน้องๆม สาม ทุกคนค่ะ พี่ชื่ออิ่มนะคะ พี่กำลังศึกษาอยู่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คณะเทคโนโลยีนวัตกรรมบูรณาการสาขาวิศวกรรมระบบการผลิตค่ะ ก่อนที่พี่จะมาถึงจุดนี้ได้นะคะ พื้นฐานที่สำคัญมากๆ คือการคิดแบบวิศวกรรม การแก้ปัญหาที่เป็นระบบค่ะ และการเรียนรู้เทคโนโลยีตั้งแต่มัธยมค่ะ ซึ่งห้องเรียนที่ตอบโจทย์ตรงนี้มากๆ นั่นก็คือห้องเรียนพิเศษวิศวกรรมและปัญญาประดิษฐ์ EAIP ของโรงเรียนกำลาไสยของเราค่ะ ห้องเรียน EAIP นะคะ จะไม่ได้เรียนแค่ในหนังสือค่ะ แต่น้องๆนะคะจะได้ฝึกการคิดแบบวิศวกร เรียนรู้เทคโนโลยีและ เอ ไอ ทำงานเป็นทีมและทำโปรเจกต์จริงค่ะ ซึ่งทักษะพวกนี้นะคะช่วยให้พี่นะคะปรับตัวในมหาวิทยาลัยได้ง่ายขึ้นมาก โดยเฉพาะสายวิศวกรรมและเทคโนโลยีค่ะ ถ้าน้องๆม สาม คนไหนนะคะ สนใจทางด้านวิศวกรรม และชอบเทคโนโลยีนะคะ พี่ขอแนะนำเลย ห้องเรียนพิเศษ EAIP ของโรงเรียนกำลาไสยของเราค่ะ แล้วเจอกันในเส้นทางวิศวกรรมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีน้องๆม สาม ทุกคนนะคะ พี่ชื่อฟ้า ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะเทคโนโลยีนวัตกรรมบูรณาการ สาขาเทคโนโลยีการผลิตนะคะ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ สนใจเกี่ยวกับด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีนะคะ พี่อยากจะขอแนะนำห้องเรียนพิเศษ วิศวกรรมและปัญญาประดิษฐ์นะคะ โรงเรียนกำลาไสยให้กับน้องๆ ซึ่งที่นี่น้องๆจะได้เริ่มต้นเรียนรู้พื้นฐานที่เกี่ยวกับด้านวิศวกรรมนะคะ ที่สามารถนำไปต่อยอดในการเรียนรู้ในระดับมหาวิทยาลัยได้จริงค่ะ น้องคนไหนสนใจที่จะเริ่มต้นสายงานด้านวิศวกรรมตั้งแต่มัธยมนะคะ ห้องเรียนพิเศษ วิศวกรรมและปัญญาประดิษฐ์โรงเรียนกำลาไสยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีน้องๆม สาม ทุกคนนะครับ คนไหนที่สนใจเกี่ยวกับเอ่อวิศวกรรมหรือปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นะครับ พี่อยากให้น้องๆมารู้จักเกี่ยวกับห้องเรียน EAIP ของโรงเรียนกมลาไสยนะครับสวัสดีครับ พี่ชื่อเฟรมนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามของพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ สาขาวิศวกรรมโยธานะครับ ในขณะที่น้องเรียน EAIP นะครับ น้องจะได้ทักษะเกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรม การคิดวิเคราะห์ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นะครับ ทั้งสามทักษะนี้จะช่วยให้น้องสามารถเรียนเกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรมในมหาวิทยาลัยได้ง่ายขึ้นครับ ครับผมถ้าน้องๆยังไม่สามารถเลือกได้ว่าน้องๆกำลังชอบอะไรอยู่ หรือว่าสนใจในด้านไหน หรือคนที่สนใจในทางด้านวิศวกรรม ไอ ที หรือว่าเทคโนโลยีอย่างเงี้ยพี่ว่าห้องเรียน EAIP เนี่ยตอบโจทย์มากๆครับ เพราะน้องได้คิดจริงปฏิบัติจริงนะครับ ครับพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆม สาม ทุกคนนะครับที่อยากจะพัฒนาตนเองอยากเรียนรู้เกี่ยวกับ วิศวกรรมและ เอ ไอ อย่างเงี้ยครับพี่ว่าห้องเรียน EAIP ของกรมราไสยเนี่ย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอเชิญชวน น้องๆม สาม สมัครห้องเรียนวิศวกรรมและปัญญาประดิษฐ์ EAIP มาตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตเรากัน สวัสดีครับ พี่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนกมลาไสยนะครับ พี่ชื่อว่าภูมินทร์กลางทา นะ เคยศึกษาอยู่ที่โรงเรียนกมลาไสยนะครับ เป็นศิษย์เก่าเนาะ ปัจจุบันเนี่ยนะครับทำงานอยู่ในสายการศึกษานะครับ เป็นครูอาจารย์นะครับ อยู่ในวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกทีเทคนะครับ สอนอยู่ ระดับชั้นปวช และปวส นะครับ ต้องเรียกได้ว่าห้องเรียนวิศวกรรมปัญญาประดิษฐ์ EAIP เนี่ยนะครับ เหมาะสมมากนะครับสำหรับนักเรียนที่ต้องการเรียนเกี่ยวกับด้าน นะครับ สายคำนวณนะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ หรือด้าน เอ ไอ นะครับ เพราะว่าเราจะสามารถนำไปต่อยอดในงานและในชีวิตอนาคตของเราได้นะครับ ถ้าหากเราอยากได้อนาคตที่สดใสนะครับ อยากได้ที่เรียนดีๆนะต้องเรียกได้ว่ามาสมัครสาขากันนี้กันเลยนะครับ อยู่ที่โรงเรียนกมลาไสยนะ